ยังไงรสชาติ
อืม
หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง Sunday Sunday นะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวอินทผลัมกันค่ะ
โอเค เปิดเลยไหมคะ
เปิดเลยค่ะ
อ่ะ เปิดสิ
เปิดยาก
จะรอทำมะเขือปอแปะให้เรา
เปิดยาก
เปิดยากอีก โอ้ย ตายแล้ว อ๋อ มีเทป ปึ้งปึ้ง เพิ่มน้ำนมแม่นะเนี่ย แม่จะได้มีน้ำนมให้ไอโซ แล้วก็น้ำนมให้หนู หนูก็จะได้กินนมจากเต้าแม่ ไม่ต้องกินนมจากกล่องแล้วดีไหม
ไม่ดี
ทำไมอ่ะ
เธอหันไปดูกางเกงลูกเธอดิ
<laughs> ทำไมอ่ะลูก
มันยัน
ฮะ
มันยาน
ไม่ไม่พ่อถามเรื่องนมอ่ะ ไม่ดีเหรอ กินนมจากเต้าแม่
หายไปไหน
เธอไม่มานั่งฟังมันวิจารณ์เรา
อ่า
คนอะไร หัวนมก็ดำ อะไรก็ดำ
อ่า พ่อแก่ได้แล้วลูก จึง จะอร่อยไหมเนี่ย จึงได้แล้ว เอากรรไกรมาไป กรรไกรจากข้างนอกไป
เดี๋ยวตอนไหนมันจะมีผลสดสักทีอะอยากกินผลสดมากกว่า
ปึ้ง อ่า มาชิมหน่อยลูก เรามากินหน่อยนะ นะครับเป็นไง
เข้ามาป้อนอ่ะ
อ่ามากินก่อนยังไงรสชาติ
อืมอร่อย
อร่อยจริงเปล่า
จัง
หืม
อร่อยจริง
ซื้อมาเก้าสิบเก้าบาทแล้วเนี่ย
ไม่คุ้ม
อ่า ไม่คุ้มเหรอ โอเค งั้นบ๊ายบาย
แต่ก่อนกินก่อน แล้วก็
กินก่อน
มันจะมีหวานหวานเค็มเค็มนัวนัว
อ่า พูด พูดเองเลย เอาอยากพูดอะไรพูดเลย
ไม่อยากพูด
อ่า งั้นก็ปิดช่องให้พ่อเลย
ยำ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 
เสียงอะไรอ่ะ
เอาเร็ว
สำหรับวันนี้บ๊ายบายนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย